ข่าวดีครับสำหรับใครที่ใช้รถ BYD ครับ ไม่ต้องไปถึงงานมอเตอร์โชว์ครับ วันนี้ Mirage Expo 2023 ครับ จัดชุดเครื่องเสียงสำหรับ BYD ปลั๊กตรงรุ่นครับ นั่นก็คือลำโพง Infinity Primus ครับ เป็นลำโพงแบรนด์ดังจากอเมริกา มีมาแล้วกว่า 20 ปีครับ ชุดหน้าชุดหลังใส่ปลั๊กตรงรุ่นกับ BYD ได้เลยครับ ทุกอย่างเข้าช่องครับ 2 ชุดนี้รวมกันเนี่ย 24,900 บาท แต่เฉพาะในงาน Mirage Expo นี้เท่านั้นนะครับ เราแถมทันที นี่เลยครับ Bass Box Mercury 805 Bass Box 3 ทางครับมหัศจรรย์คุณภาพเสียงเบสหนักลึกนะครับ มูลค่า 9,900 บาท ลำโพง Infinity หน้าหลังพร้อม sub box Mercury ปกติรวมกันเนี่ย 30,000 กว่าบาทครับ เหลือเพียง 24,900 บาทเท่านั้น อย่าพลาดกันเลยนะครับ ในงาน Mirage Expo นะครับ มีวันนี้ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้น ใครที่สนใจติดต่อมาได้ที่มิราจทุกสาขา ผมจะให้ที่อยู่ตามข้างล่างนี้ครับ อย่าพลาดเลยนะครับทุกท่าน งานนี้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น